ว้าว ตื่นเต้นมากเลยจ้า วันนี้มาป่าชายเลนค่ะทุกคนจ้ากรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะคะ ศูนย์อนุรักษ์ พันธุ์สัตว์น้ำป่าชายเลน และป่าโกงกางนะคะ ทุกคนจ้า โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นกูล่ะ ค้างคาวแม่ไก่จับซาบลาบอยู่ มาดูกันค่ะน้ำขึ้นค่ะ ว่าเราจะมี สัตว์ ครึ่งบกครึ่งน้ำ ในป่าชายเลนแห่งนี้ให้เราได้เห็นบ้าง ธรรมชาติค่ะทุกคน ธรรมชาติดีดี เห็นสัตว์น้ำ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำหรือว่าค้างคาวแม่ไก่ เดี๋ยวรัตตี้จะถ่ายให้ชมอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ มีสัตว์น้ำ ให้เราดูอีกหนึ่งชนิดแล้วจ้า นั่นก็คือปลาตีนจ้า
ฉันขาดแล้วถือเกือบไอ้ฉันจำได้ว่า
ธรรมชาติมากเลยจ้ะ อันนี้คือ ต้นโกงกาง หรือว่าเขาเรียกอีก กำลังสวยเลยค่ะ ดอกของต้นโกงกางนะคะ กำลังออกดอกเต็ม เพื่อที่จะ เป็นเมล็ดพันธุ์ต่อไปนะคะ ในแนวตรงนี้เขาก็จะมีการปลูกต้นโกงกาง แซมส่วนที่ตายไปขึ้นมาใหม่ จะได้เป็นธรรมชาติที่สวยงามจ้า ฝั่งนี้ก็ กำลัง ปลูกทดแทนซ่อมแซมค่ะ อีกไม่นานก็จะโตค่ะ ต้องมีการปลูกทดแทนนะคะดูสิคะบางทีน้ำทะเลขึ้น พัดแรงต้นที่ไม่แข็งแรงเขาก็จะล้มตายไปก็ต้องมีการปลูกทดแทนนะคะ นกสีสดใสมากเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน จำเป็นต้องปลูกทดแทนเรื่อยๆนะคะ เขาก็จะตายเป็นต้น เป็นบางส่วนนะคะ ประมาณนี้นะคะ มีการปลูกทดแทนอยู่เรื่อยๆนะคะ ปลาตีนก็จะ มีอยู่รอบๆเต็มไปหมดค่ะทุกคน ตัวใหญ่ด้วยนะคะ ดูสิคะอยู่ตรงนี้หลายตัวเลย นู่นน้ำขึ้น เวลาน้ำขึ้นเขาก็จะเกาะอยู่แบบนี้นะคะ ตัวใหญ่มากเลยจ้า ลอยไปไหนแล้ว นู่นลอยไปจับตรงโน้นแล้ว กลิ่นหอมของดอกลำพูค่ะ ธรรมชาติมาก ได้ยินเสียงนก เสียงธรรมชาติ เสียงนกร้อง เสียงสัตว์น้ำ ใช่เพื่อนดอกลำพูตรงนี้ ถึงหนทางจะยาวไกลแค่ไหน สุดท้ายเราก็ถึงจุดหมายกันค่ะทุกคน ไปมันเถอะ ไปแล้ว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  เอาไล่ดอกแดงแดงค่ะ โน่นค่ะ ตรงโน้นก็จะเป็นค้างคาวแม่ไก่นะคะ จับห้อยหัวตอนกลางวันเขาก็จะมานอนห้อยหัวเต็มดำเต็มไปหมดเลยนะคะ ออกกลางคืนก็จะออกหากินค่ะ ประมาณนี้ค่ะทุกคนจากป่าชายเลนที่จังหวัดชลบุรีนะคะ เชิญชวนมาเที่ยวค่ะ ปลาตีนปลาอะไร นกอะไรทุกอย่างก็เยอะแยะมากมายค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะทุกคนจ๋า ขอบคุณสำหรับวิดีโอคลิปนี้ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย